โอเคเดี๋ยวเรามาดู ลูกบอลไฟของ map ใหม่กันเลยนะว่าแต่ละอันจะเป็นยังไง นี่อันนี้ลูกแรกนะเป็นก้อนหิน ต่อไปเป็นลูกที่สองเนาะเป็นบอลใบไม้นะ นี่ยิงแล้วจะมีเอฟเฟกต์กระจายแบบนี้เลยนี่ อันที่สามเป็นบอลน้ำแข็งนะ ต่อไปอันที่สี่เป็นบอลน้ำนั่นเอง นี่เหมือนใน map ทะเลเลย Underwater กระจายอย่างนี้นะ อันที่ห้าบอลไฟนะ นี่ ก็จะเป็นขี้เถ้าอย่างนี้เลยนะ อันที่หกเป็นบอลความมืด อันที่เจ็ดเป็นลูกบอลสายฟ้า อันที่แปดเป็นแสงเลเซอร์ของซูเปอร์แมนนั่นแหละมันออกไปสองเส้นเนี่ย เนี่ยถ้ายิงไกลๆมันออกไปสองเส้นนะ นี่ เป็นเลเซอร์ อันที่เก้าคือลำแสง นี่ น่าจะเป็นเลเซอร์สีเหลือง อ่าเป็นลำแสงจริงด้วยนี่ เป็น beam สีเหลือง อันที่สิบเป็นอุกกาบาตนะอันนี้จะเท่กว่าใครเพื่อนเลยนะดูนะ มันจะขึ้นจากหัวแล้วก็นี่ โคตรเท่แล้วก็เร็วมาก ส่วนอันสุดท้ายอันนี้ชอบสุดเลยอันนี้คือมูราสกิของอาจารย์โกโจหรือเปล่า อืมหรือบอล ตัดหางหรือเปล่าบอลเกงกิ อืม อันนี้เท่มากเลยดูเอฟเฟกต์กระจายซะก่อน แล้วต่อไปเรามาดูดาบเติมดีกว่านะ นี่ เราจะไม่นับนะพวกนี้เรายังไม่ฟาร์ม อันแรก สีดำนะ มีผ้าคลุมด้วย ถ้าจะบอกว่าของที่เติมเนี่ยบินได้ด้วยนี่ดิ โคตรเท่เลย อ่ะอันนี้สีขาวนะ นี่ก็บินได้เหมือนกัน สามารถเก็บอันนี้ได้ด้วยนะเก็บผ้าคลุมกับดาบไว้ข้างหลัง เราจะกดเอาออกมาก็แค่ นี่กดซ้ำ เท่มากเลยบินได้ด้วย อ่าสีเขียวจะเป็นจอมเวท นี่ ก็ไม่มีอะไรนะก็แค่เปลี่ยน ผ้าคลุมกับอาวุธที่เราถือเฉยๆอันสุดท้ายอเมริกาฟอร์ม ผ้าคลุมอเมริกาใช่ปะวะ หรือผ้าคลุมอังกฤษเป็นธงชาติอย่างนี้น่าจะของอเมริกา นี่ ก็น่าจะหมดแล้วแหละ